สวัสดีครับท่านผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการมงคลชีวิตครับผมดร.ประสิทธิ์บุตรศรีครับ วันนี้รายการมงคลชีวิตขอนำท่านผู้ชมมานมัสการท่านพระครูสังฆรักษ์บุญก้องกตปุญโญ ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งที่สำคัญคือรองประธานมูลนิธิพระอภิธรรมวัดราชาธิวาสวิหารและผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหทัยนเรศ ท่านผู้ชมครับพระพุทธศาสนาจะมีความเจริญมั่นคงไปได้นั้นก็ต้องอาศัยพุทธบริษัทได้ทำการศึกษา ปฏิบัติเผยแผ่และปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาครับท่านพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์บุญก้องกตปุญโญเป็นพระเถระที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมเจริญพระพุทธศาสนามากมายหลายมิติครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการขับเคลื่อนเกี่ยวกับโครงการที่สำคัญคือมูลนิธิพระอภิธรรมวัดราชาธิวาสครับนมัสการท่านพระครูครับ
เจริญพร
ครับ ท่านพระครูครับพูดถึงเรื่อง มูลนิธิพระอภิธรรมวัดราชาธิวาสนี้ไม่ทราบว่าก่อตั้งมาเมื่อไรอย่างไรและก็มีวัตถุประสงค์อย่างไรครับ
ก็การตั้งมูลนิธิก็ได้ จด ทะเบียน นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะก็ประมาณ5 ปีแล้ว
โอ้5 ปีที่ผ่านมานะครับ
เข้าสมัยที่สองแล้ว
ครับ
แต่สำหรับการตั้ง สำนักเรียนที่ได้มาเปิดสอน ที่วัดราชาธิวาสวิหารนี่ก็พ.ศ. 2546 ตอนนั้นก็ได้ทำงานอยู่ที่ศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนา
ครับ
แล้วก็มี คุณวันดีเพิ่มพูนปฏิพัฒน์ก็ได้เสนอในที่ประชุม
ครับ
แล้วก็มีโยม ที่ได้ร่วม รู้สึกว่าจะเป็น โยมอาของโยมออสนะ
ครับ
ได้ช่วยพูดในที่ประชุมด้วยนะโยมสุริยารู้สึกว่านะ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ได้ขอมติในที่ประชุม ต่อมาก็พระเดชพระคุณ พระธรรมกิติเมธี นะก็ได้เสนอกับหลวงพ่อเจ้าวาด ตอนนี้ก็เป็นพระพรหมวชิรมงคล
ครับ
ก็ได้เป็นประธานมูลนิธิพระพิธรรมก็ได้อนุญาตให้เปิดสอนเมื่อก่อนเราก็สอนอยู่ที่คณะใต้
ครับ
ก็มีนักศึกษาประมาณสัก20 กว่าคน
ครับ
ก็สอนมาประมาณสัก 5-6 ปีหลวงพ่อเจ้าว่าท่านก็ปรารภว่าทำไมตอนนี้ยังมีอยู่ห้องเดียวนะตอนหลังก็ขยายมาจึงได้ให้สอบ นะให้สอบขึ้นกับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
ที่ วัดมหาธาตุนั้นก็เป็น แม่เป็น
เป็นสถาบันแม่
สถาบันแม่
ครับ
ก็เลย จากนั้นมาก็ได้สอบมาเรื่อยๆเมื่อก่อนเรายังไม่ได้ทำเป็น สำนักเรียนก็ไปอาศัยสอบที่วัดสามพระยาอยู่ประมาณสัก 2-3 ปี
โอ้ครับ
ไปเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำเป็น
จัดเป็นระบบ
หน่วย ใช่
ที่ครบถ้วนสมบูรณ์
ยังไม่ได้เป็นหน่วยบริการ
ครับ
ก็เลยต้องไปสอบที่อื่นก่อนแต่ทีนี้นักศึกษาเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนหลังก็ได้มา หลวงพ่อเจ้าว่าท่านให้ได้มาใช้สถานที่ตรงนี้
ครับ
ก็จึงได้ทำเป็น สาขาโดยถูกต้องเรียกว่าเป็น หน่วยบริการ หรือว่าเป็นห้องเรียน ของอภิธรรมโชติกาวิทยาลัย
ครับ
เราก็รวบรวม นักศึกษา แล้วก็มีอาจารย์สอนแล้วก็เอา ว่ามีกี่ห้องกี่ชั้นอันนี้แล้วก็เอาไปเสนอที่อชวนะก็ผ่านก็จึงได้มีสิทธิ์มาสอบที่นี่
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ จบแล้วประมาณ15 รุ่นแล้วนะ
ครับ
ของอาตมานี่เป็นรุ่นแรกเลยจบที่วัดราชา องค์เดียว
หมายถึงว่าตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ย
จบว่าไปทำติใช่
พระอาจารย์เป็นไพโอเนีย
องค์แรกเลย
เป็นผู้บุกเบิกในการมาเป็นนักศึกษาพระอภิธรรมรูปแรก
ใช่
แล้วก็จบรูปแรก
รูปแรกของวัดราชา
เพียงรูปเดียว
องค์เดียว
ในรุ่นนั้นนะฮะ
รุ่นนั้นนะ
เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากฮะเป็นนักศึกษาพระอภิธรรม รุ่นแรกรุ่นเดียวแล้วรูปเดียวจบ
รูปเดียว
นะฮะเป็นพิเศษท่านผู้ชมครับและทีนี้ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบันนี้จบไปกี่รุ่นแล้วครับท่านพระครูครับ
ตอนนี้ก็10 กว่ารุ่นแล้วนะ
10 กว่ารุ่นนะและทีนี้ครับ
ที่ผ่านมานี้ก็ จบ พระธรรมบัณฑิต25 คน
โอ
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลย
้ ก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับ
จบเยอะ แต่ว่าเราส่งสอบ100 กว่านะ
ครับ
ส่งสอบประมาณ150 คนแต่ว่าชั้นของมหาเอกเนี่ยส่งสอบ31
ครับ
คน
ครับ
มาสอบ25 ก็ผ่านหมดทั้ง25
ครับ
คนเลย
ครับนี่ถือว่าการศึกษาการเรียนทั้งครูอาจารย์ที่มาสอนทั้งนักศึกษาก็เข้มข้นกันนะทั้งคุณภาพและปริมาณนะท่านผู้ชมครับและที่นี้อยากจะขอนมัสการถามท่านพระครูว่าวัตถุประสงค์หลักๆของการเปิดสอน
ใช่ใช่
และดำเนินงานโดยมูลนิธิเนี่ยพระอภิธรรมวัดราชาธิวาสเนี่ยการสอนพระอภิธรรมเนี่ย เน้นมีความสำคัญอย่างไรวัตถุประสงค์อย่างไรครับ
ก็คือ เราต้องเข้าใจซะก่อนว่า 45 ปี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ได้ทรงแสดงธรรมแล้วก็รวบรวมเป็นพระไตรปิฎกในยุคหลังนี้ ก็มีทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์
ครับ
แล้วก็มี พระวินัย 21,000 พระธรรมขันธ์
ครับ
พระสูตรอีก 21,000 พระธรรมขันธ์ นะแล้วก็มีพระพิธรรม 42,000 พระธรรมขันธ์ด้วยกัน
ครับ
ในส่วนของเรื่องพระวินัยนั้นก็เป็นเรื่อง กฎระเบียบข้อบังคับ ตั้งแต่อาบัติหนักอาบัติเบาหรือว่าอย่างกลาง เหมือนกับดอกไม้ ที่อยู่ในป่า เอามาร้อยเรียงให้สวยงาม ไม่ให้กระจัดกระจายนี่ก็เป็นวินัยของสงฆ์ ในส่วนของพระสูตร นั่นก็เป็นเรื่องเล่าบันทึก ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดง ไว้ในที่ต่างๆเช่น เชตวันมหาวิหาร นี่ก็เกิดพระสูตรหลายสูตรด้วยกัน มงคลสูตรก็เกิดที่เชตวันมหาวิหารเหมือนกัน
ครับ
ก็มีทั้งสูตรสั้นบ้างยาวบ้าง มีทั้งพระสูตรและพระวินัยนี่ก็เรียกว่าเป็นบุคลาธิฐาน ยกสัตว์บุคคลขึ้นมาแสดง
ครับมีตัวอย่างมี case study
ใช่ใช่
ให้เข้าใจง่าย
ใช่
ครับ
แต่ส่วนพระอภิธรรมเนี่ย ก็มี 42,000 พระธรรมขันธ์
ครับ
นะอภิแปลว่ายิ่งกว่าพระสูตรและพระวินัย ก็หมายความว่า เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงแสดง จำแนกโดยขันธ์ อายนะธาตุสัจจะ ในส่วนของพระสูตรพระวินัยนั้น ยังแสดงไม่หมดยังมีเหลืออยู่คือยังมี หัวข้อนะคือแสดงไว้แต่หัวข้อ เมื่อเราถามว่า ในพระสูตรพระวินัย มีพระอภิธรรมไหม ก็มีเหมือนกันแต่มีหัวข้อหลักๆไม่ได้ขยายให้ละเอียด
ครับ
นะ พอมาในเนื้อหาของพระอภิธรรม นะอภิแปลว่ายิ่ง ยิ่งกว่าพระสูตรและพระวินัยก็หมายความว่า พระพุทธองค์นี้ทรงแสดงจำแนกโดยขันธ์ อายนะธาตุสัจจะ ไม่มีส่วนเหลือเลยแสดงอย่างละเอียดนะเมื่อใคร เรียนหรือว่านักศึกษาเรียนพระอภิธรรมมาถึงชั้นที่3ชั้นจุลเอกนี่เรียกว่าเราเรียนคัมภีร์ นะเช่น พระท่านไปสวดงานศพนะที่เรายังไม่ได้เผานั่นก็เรียกว่าอภิธรรม7คัมภีร์
ครับ
นะที่พระพุทธองค์ไปโปรดพุทธมารดา ในพรรษาที่7นะเมื่อแสดงยมกปฏิหารทรมานพวกเดรัจฉีแล้ว ส่วน มาติกานะก่อนที่จะเผาศพเราก็จะได้ยินกันประจำว่า อนิมนต์พระท่านสวดมาติกา
ครับ
นะถ้าทางภาคใต้
เรียกว่ายังไงครับ
ถ้าคนตายอายุ
ครับ
80 ก็ต้องหาพระให้ได้80
ครับ
องค์
โอ้
นะแต่ละวัดบางวัดก็มี2
ถึงจะครบถ้วน
องค์มั่ง3 องค์มั่ง
ก็ต้องไป
ต้องไปหามา อันนั้นเรียกว่าเป็น
ขนขวาย
เป็นค่านิยมเขาว่าจะต้องทำให้ได้ตามอายุของคนตาย
ครับ ครับเป็นศรัทธานิยมเป็น ก็เรียกว่าวัฒนธรรมท้องถิ่น
ใช่แต่ว่าในกรุงเทพนี่ก็จะเป็น10
ครับ
โรคเป็นหลัก
ครับ
นะ10 โรค
ครับ
แล้วก็ ในคำว่าที่เราฟังพระท่านสวดมาติกา แล้วทำให้สว่างรุ่งเรือง เช่นบทแรกกุศลธรรมา
ครับ
ซึ่งก็แปลว่าสภาวะธรรมทั้งหลายนะที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิต เป็นแต่สภาวะนิสตานิชีวสภาวา
ครับ
ซึ่งมีลักษณะไม่มีโทษ ให้ผลเป็นความสุขมีอยู่ กุศลธรรมาทำไมถึงว่าไม่มีโทษ เราก็ต้องมาดูองค์ธรรมเขาได้แก่อะไรก็คือจิตที่เป็นมหากุศล นะมหากุศล รูปากุศลอรูปากุศล มรรคเป็นกุศล นะ แล้วก็มีเจตสิกเข้ามาประกอบ
ครับ
แล้วก็เอาธรรมนี้มาจำแนกโดยขันธ์อายนะธาตุสัจจะ นะอีกบทหนึ่งที่ว่าอกุศลธรรมา สภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิตนะเป็นแต่สภาวะ นิสสัตตนิชีวสภาวาซึ่งมีลักษณะเป็นไปพร้อมด้วยโทษ ให้ผลเป็นความทุกข์มีอยู่ ทำไมถึงว่ามีโทษเป็นทุกข์ เราก็ต้องมาดูองค์ธรรมอีกนะองค์ธรรมได้แก่อะไรก็คืออกุศลก็อกุศลจิต12ดวงแล้วก็มีโลภะ8ดวงโทสะ2ดวงโมหะ2ดวง แล้วก็มีเจตสิกที่ฝ่ายไม่ดีเข้าไปประกอบอีก27ดวงด้วยกัน
ครับ
แล้วก็มาจำแนกโดยขันธ์ อายนะธาตุสัจจะ อีกบทหนึ่งก็ที่ว่าอภยคตาธรรมานะพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงแสดงโดยความเป็นกุศลอกุศล ก็คือองค์ธรรมที่เหลือจากกุศลอกุศลนั่นเอง นำมาจำแนก ให้สว่างรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นเมื่อใครมาเรียนในชั้นของจุลเอกนี้เราสามารถจำแนกได้หมดเลยนะ
ครับ
เป็นขันธ์อายนะธาตุสัจจะอะไรนั่นก็มีความสำคัญตรงนี้
ครับ ทีนี้ท่านพระครูครับอยากจะนมัสการถามว่าในการจัดระบบการเรียนการศึกษาการสอนพระพิธรรมเนี่ยนะฮะแบ่งระดับช่วงชั้นเนี่ยเป็นกี่ช่วงชั้นอย่างไรบ้างครับ
ก็มี ทั้งหมด ชั้นของนักศึกษาเนี่ยมี9ชั้น
ครับ อ๋อมี9 ชั้น
แล้วก็มีชั้นของอาจารย์อีก6ชั้น
ครับ
ตอนนี้ชั้นของนักศึกษาก็3ชั้นแรกนี่ก็เรียนปีครึ่งชั้นแรกก็คือชั้นจุลธรรมกตรี
เรียกว่า จุ
เรียน จุลตรี
ลตรี
เรียนประเฉทที่1จิตปรมัตถ์
ครับ
ประเฉทที่2เจตสิกปรมัตถ์
ครับ
ประเฉทที่6โลกนิพพาน
ครับ
นี่ก็หลักสูตรนี้ก็6เดือน
นี่6 เดือนก่อนนะฮะ
6 เดือน ชั้นที่ 2 จุลตรี
จุลตรีเนี่ยนะ 6 เดือนพอมา
ชั้นที่2เรียกว่าจุลโท
จุลโทนะท่านผู้ชมครับนี้เรียน
ประเฉทที่ 3และประเฉทที่ 7ประเฉทที่3เรียนพวกเวทนาเหตุกิจวานรมวัตถุ
ครับ 3ครับ ครับ
ประเฉทที่7นี่ก็เรียนพวก สังคหะนะโพธิปักขยธรรม
ครับ
ธรรมที่เป็นฝักใฝ่การตรัสรู้
ครับ
หรือว่ามิสสังคหะนานี้ก็เรียนไปเขตที่7ก็6 เดือนเหมือนกัน
ครับเป็น6 เดือนเป็น1 ปีแล้วนะ2เนี่ย
6 เดือน ใช่ใช่
1 ปีแล้วต่อไปเป็นจุลเอกครับ
ก็ชั้นจุลเอก นี่ก็เรียนคัมภีร์
ครับ
นี่ก็เรียนในหนึ่งในพระไตรปิฎกแล้ว
โอ้นี่
เป็นคัมภีร์
ลึกเข้ามาแล้วนะ
ใช่ใช่
ลึก ครับ
จะไม่เป็นปริเฉทเป็นคัมภีร์
ครับ
นะ
อันนี้เรียนกี่
ก็6 เดือนเหมือนกัน
6 เดือน
ปีครึ่งจบ3 ชั้น
จุลเนี่ยชั้นจุลตรีโทเอกนี่ก็คือ1
ใช่
ปีครึ่ง
1 ปีครึ่ง
ตามระบบการศึกษานะ
ใช่
ทีนี้พอจบทั้ง3ระดับของจุลตรีโทเอกแล้วก็เข้า
เป็น
ขึ้นชั้น
มัชฌิมตรี
มัชฌิมตรี
มัชฌิมตรีนี่ก็เรียนในเรื่องของกรรม
กรรม
การให้ผลของกรรม
ครับ
เรื่องของภูมิ
ครับ
วัฏสงสารสามเอ็ดภูมิ
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของวิถีจิต
อ๋อ
คนใกล้จะตายอะไรแบบนี้
ครับ
เรียนทั้งหมด3 เล่มด้วยกัน
3 เล่มนี้ใช้เวลา
ก็ปีครึ่ง12 เดือน
12 เดือน
ขออภัย12 เดือน
12 เดือนนะท่านผู้ชมครับเรียกว่า
มัชฌิมตรี
มัชฌิมะ
นี่เป็นชั้นกลางๆแล้ว
ตรี ชั้นกลางนะมัชฌิมะก็คือชั้นกลางนะท่านผู้ชมครับหรือมัธยมนั่นเองนะฮะ
ก็มา ใช่
มัชฌิมะ1 ปี
1 ปี
คือ 12 เดือน
2 เดือน
เมื่อจบแล้วก็ขึ้นสู่มัชฌิมะ
ไป มัชฌิมโท
โทนี่เรียนอะไรครับ
เรียนในเรื่องปริเฉทที่8กับที่ 9เรียกว่าสมถวิปัสสนา
ครับ อ๋อเข้าสู่สมถะและวิปัสสนาแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เป็นเนื้อหาเราจะต้องรู้
ครับ
บางทีบางคนบางท่านก็บอกว่า ไปสำนักที่ไม่ต้องเรียน
ครับ
ไปนั่งหลับตาเดี๋ยวก็รู้เอง
อืม
เราจะต้องเข้าใจว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ ลองถูกลองผิดมาถึง6 ปีด้วยกันนะ
ครับ
เราไปนั่งเฉยๆแล้วมันจะรู้ได้อย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเรียนการที่จะเข้าถึงศาสนาเรียกว่าเข้าต้องมี3
ครับ
ทางด้วยกัน
ครับก็คือ
1 ปริยัติศาสนา
ปริยัติ
2 ปฏิบัติศาสนา
2 ปฏิบัติครับ3
3 ปริเวศศาสนา
ต้องครบ
3 ทางด้วยกัน
ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท
ใช่ปริยัติก็คือการศึกษาเล่าเรียนในพระไตรปิฎก
ครับ อ๋อครับ
ในอรรถกถาฎีกาอนุฎีกา
ครับ
ปฏิบัติศาสนาก็คือการที่เรารักษาศีลการถือธุดงค์การเจริญสมถวิปัสสนา
ครับ
ปฏิเวทก็คือการได้รับจากมรรคผลนิพพานที่เราได้ ปฏิบัติทั้งครบนั่นเองนะทั้ง
ครับ ครับ นี่
3 อย่าง
ครับนี่ก็คือมัชฌิมะ
มัชฌิมโท
โทแล้วนะ
นี่ก็3 ปีครึ่ง
อ้าว
ก็เรียกว่าจบ9 ปริเฉทแล้ว
ครับทีนี้พอจากโทแล้วขึ้นไปเป็นมัชฌิมะ
มัชฌิมเอก
เอกนี่เรียนอะไรครับ
ก็เรียนพวกคัมภีร์สูงขึ้นไปอีกตามลำดับ
คัมภีร์ระดับที่สูงขึ้น
สูงขึ้นไปอีกมัชฌิมเอกต่อไปก็
ครับ นี่ ใช้เวลากี่ปีครับ
12 เดือน
มัชฌิมะเอกเนี่ยนะ
1 ปี 1 ปีเหมือนกัน
ก็1 ปีครับท่านผู้ชมครับรวมแล้วเนี่ยระดับมัชฌิมะเนี่ย ตรีโทเอกก็คือ
3 ปี
3 ปี
3 ปี
ถึงจะจบนะท่านผู้ชมครับพอหลักสูตรมัชฌิมะจบแล้วก็ขึ้นสู่
ชั้นม
ชั้นมหาแล้วก็เรียกว่ามหา
หาตรี
ตรี
นี่ก็12 เดือน
12 เดือน
แล้วก็มหาโท
มหาโทก็ 12 เดือนและ
12 เดือน ต่อไปมหาเอก
ก็
ชั้นสุดท้าย นี่เรียกว่าอภิธรรมบัณฑิต
ครับ
นี่เราเรียนใน ปัจจัย
ครับ
24 คือ ทั้งหมดที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงอภิธรรม7คัมภีร์ใช่ไหม
ครับ
พอมาถึงคัมภีร์สุดท้าย ในพระพุทธองค์ตอนที่ตรัสรู้ ในสัปดาห์ที่4พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องพระอภิธรรมนะที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ครับ แต่ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่ทรงพินิจพิจารณาเพ่งอยู่กับเรื่องพระพิธรรมเนี่ย
ในสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ที่ 4ใช่สัปดาห์ที่1ก็อยู่ที่
สัปดาห์ที่ 4
ตรัสรู้ที่ต้นโพ
ที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับ
ใช่ พอสัปดาห์ที่2นี้ก็จะมา
ครับ
พิจารณาที่ พิจารณาจากที่พระพุทธองค์ยืนไปพิจารณาไปดูต้นพระศรีมหาโพธิ์
ครับ
ว่าดูที่ได้ทรงบำเพ็ญบารมีเป็นหลายสงไขยแสนกัปเนี้ยที่ได้ตรัสรู้
ส่งทอดพระเนตรเลยนะครับ
ใช่ใช่พอสัปดาห์ที่3ก็เดินจงกรมระหว่างที่
ครับ ครับ
ได้ยืนพิจารณา
ครับ
ดังนั้นเรียกว่ารัตน จงกรมเจดีย์
รัตนจงกรมเจดีย์นะและถัดไปนี่ก็คือ
ใช่ สัปดาห์ที่4 ก็พิจารณาเกี่ยวกับอภิธรรม
นี้แหละท่านผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมเป็นชาวพุทธไปสักการะบูชาสังเวชนียสถานหนึ่งในสี่ก็คือที่
ที่พิจารณา
ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่นะ
ต้นศรีมหาโพธิ์
ก็คือที่ตรัสรู้แล้วก็สัปดาห์ที่สี่นี้พระองค์ทรงพิจารณาพระอภิธรรม
ใช่ใช่
ครับและทีนี้ เมื่อกี้ท่านพระครูได้กรุณาอธิบายว่าในชั้นสุดท้ายก็คือ เรียกว่าเป็นชั้นมหา
มหาเอก
เอกแล้ว
ธรรมบัณฑิต
ครบ ทั้ง1 ปีแล้วนะก็เป็นทั้งตรีโทเอกก็ทั้งหมดครบถ้วนสมบูรณ์ก็คือ
7 ปีครึ่ง เรียกว่าธรรมบัณฑิตเทียบเท่าปริญญาตรี
พระอภิธรรมบัณฑิตเนี่ยนะทั้งหมด7 ปี
7 ปี
7 ปี
7 ปีครึ่ง
7 ปีครึ่งท่านผู้ชมครับ7 ปีครึ่งเนี่ยคนที่เรียนวิศวะคนที่เรียนหมอเนี่ยคงเข้าใจนะบางทีเขาเรียน6 ปีกว่าเนี่ยอันนี้นี่เรียนพระอภิธรรมนี่7 ปีครึ่งเลยนะ
นี่ยังน้อยนะถ้าเรียนจริงๆก็20
ครับ
ปีคงไม่ <laughs> นี่แค่อาจารย์โชว์ท่านมาเรายังเรียนไม่หมดเลยยังเสทนาให้ไม่หมดเลย
นี่แบบ ก็เรียกว่า แบบสังเขป
ใช่
พอให้ชาวบ้านชาวเมืองได้ศึกษา
ถ้าจะเรียนจริงๆก็ไม่ต่ำกว่า20 ปี
ครับ เอาล่ะครับนี่คือหลักสูตรที่เปิดสอนที่ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดราชาธิวาสวิหารแห่งนี้นะครับท่าน
ใช่ใช่
ผู้ชมครับท่านพระครูครับทีนี้หลังจากที่เปิดการเรียนการสอนมาพอสมควรแล้วเนี่ยมีพุทธบริษัททั้งอุบาสกอุบาสิกาเห็นว่ามีทั้งพระภิกษุ สงฆ์ด้วยใช่ไหมครับมาศึกษามาเรียนด้วย
ไม่มีพระมาเรียนด้วยแต่พระจะน้อยกว่าโยม
นะครับ ครับและทีนี้ทราบว่าหลังจากได้ศึกษาได้เล่าเรียนกันมาพอสมควรแล้วท่านผู้ชมครับปรากฏว่าในวันที่ 8 วันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายนพุทธศักราช
มิถุนายน
2568 ที่จะถึงนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะก็จะจัดงานใหญ่สำหรับคณะอุบาสกอุบาสิกาคณะศิษยานุศิษย์คณะนักศึกษาครูบาอาจารย์และคณะศิษยานุศิษย์ในท่านพระครูสังฆรักษ์บุญก้องกตะปุญโญครับก็จะได้มาพร้อมเพรียงกันร่วมกันจัดงานใหญ่คืองานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อระดมทุนเพื่อสะสมบุญสร้างมหากุศลโดยจะกำหนดจัดที่
ที่อาคารพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่ 4 คณะใต้นะ
ครับ
งานเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
มีสวดปัฏฐานด้วย
ครับตั้งแต่ 8 นาฬิกา
ใช่ใช่
เป็นต้นไป ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้คณะศิษยานุศิษย์คณะนักศึกษาคณะบัณฑิตพระพิธรรมบัณฑิตทั้งหลายทั้งปวงตลอดถึงพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่วนหน้านะครับหากมีโอกาสก็ขอเชิญทุกท่านได้มาร่วมบุญมหากุศลครั้งสำคัญนี้โดยทั่วถึงกันในวันที่ 8 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปณ อาคารที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์
รัชกาลที่ 4
ล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 เป็นห้องปรับอากาศ
เป็นห้องแอร์อย่างดี ใช่ใช่
โอโถงเย็นสบายมากันตั้งแต่เช้าครับและวันนั้นผมในนามของประธานสมาร์ทพิกเจอร์ก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ท่านพระครูสังฆรักษ์บุญก้องกตะปุญโญพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิพระพิธรรมวัดราชาธิวาสวิหารนำทีมงานมาทำการถ่ายทอดสด ผ่านทางช่อง WPNTV ทาง YouTube และทาง Facebook ดร.ประสิทธิ์บุตรศรีพร้อมด้วยก่อสัญญาณเชื่อมสัญญาณไปยัง เพจ Facebook ของท่านพระครูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ชื่อ
ที่สมเกียรติกตปุญโญช่อง YouTube
ช่อง YouTube ชื่อสมเกียรติกตะปุญโญ
โย
และก็ทางโซเชียลมีเดียอื่นๆอีกมากมายนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับในช่วงสุดท้ายนี้ท่านพระครูมีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะพูดอยากจะกล่าวอยากจะอนุโมทนาอยากจะเชิญชวนคณะศิษยานุศิษย์คณะพุทธบริษัทตลอดถึงคณะนักศึกษาและคณะ พระพิธรรมบัณฑิตทุกท่วนหน้าที่รับชมรายการอยู่ในขณะนี้ครับขอนิมนต์ครับ
ก็ผู้ที่รับชมรับฟังหรือว่าใครที่จะดูย้อนหลังนะก็เชิญได้วันที่ 8 มิถุนายนแล้วก็มาร่วมบุญกันมาฟังธรรม แล้วก็ใครสนใจ ในการเรียนพระอภิธรรมนะก็จะเปิดคอร์สใหม่เทอมใหม่ วันที่ 18 เดือนกรกฎาคม ตั้งแต่เรียนตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำบุญกันตามอัธยาศัยค่าน้ำค่าไฟ ใครที่สนใจมาเรียนก็เชิญได้นะ รับ ได้ประมาณ 40 ท่านด้วยกัน
ครับ
นะก็ประมาณ 40-50 เนี่ยรับได้
ครับ
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 089 235 8486 นะ 089 235 8486 ตอนนี้กำลังประชาสัมพันธ์หานักศึกษาใหม่อยู่
ครับ
แล้วก็สำนักเรียนพระพิธรรมนี้ ที่ก่อกำเนิดขึ้นได้ก็มี คุณวันดีผู้พูลปฏิพัฒน์นี่ก็ได้เป็นผู้ริเริ่มได้ขอจากท่านเจ้าคุณ มีพระธรรมกิติเมธีผู้ช่วยเจ้าวาดแล้วก็ พระพรหมวชมงคลตอนนี้หลวงพ่อท่านเป็นประธาน มูลนิธิพระพิธรรมแล้วก็มีความเมตตาอนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่ด้วยดีตลอดมาก็เกือบ 20 ปีแล้วหลวงพ่อจะมีเมตตามากเลย
ครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ของกันนี้
เจ้าวาดวัดราชาธิวาสวิหารเนี่ยท่านได้เป็นพระมหาเถระที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมสูงมากนะครับแล้วก็ท่านก็เจริญอายุวัฒนมงคลปีนี้ก็กว่า 90 ชมครับวัดราชาธิวาสวิหารแห่งนี้เป็นพระอารามหลวง
อารามหลวงชั้นโท
เป็นวัดที่มีความสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาและเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
บางทีกำลังเรียนอยู่ท่านก็มาเยี่ยมเองเลยนะ
ครับ
ห้องที่เราพักนั่นแหละ
หลวงพ่อท่านเมตตามากนะเดินทางมาด้วยตัวของท่านเองเลยเพื่อมา
เดิน มาเยี่ยมมาชมอะไร มาเองเลย
ถวายกำลังใจให้กับ
ใช่
พระสงฆ์ที่มาเรียนและก็ให้กำลังใจญาติโยมที่มาเรียนด้วยนะครับ
ใช่
ทีนี้ขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับท่านพระครูครับหากว่าญาติโยมสาธุชนที่รับชมรายการอยู่ในขณะนี้มีความประสงค์อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการสมทบกองทุน ในการส่งเสริมการศึกษาการเรียนการปฏิบัติการเผยแผ่พระพุทธศาสนา กิจกรรมของมูลนิธิพระอภิธรรมวัดราชาธิวาสวิหารเนี่ยติดต่อได้ที่เบอร์โทรอะไรแล้วก็มีเพจ Facebook ที่จะติดต่อหรือที่ไหนยังไงบ้างครับขอนิมนต์ครับ
ก็ติดต่อที่เบอร์ 089 235 8486 089 235 8486 เบอร์ไลน์ก็ 092 697 7766 092 697 7766 แล้วก็มี Facebook ของช่องชมรมพระพิธรรมวัดราชาธิวาสวรวิหาร ชมรมพระพิธรรมวัดราชาธิวาสวรวิหารเนี่ยก็ทาง Facebook มีสามารถเข้าไป ชมไปดูได้
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมงคลชีวิตได้สนทนาหลักธรรมคำสอนกิจกรรมที่สำคัญของมูลนิธิพระพิธรรมวัดราชาธิวาสวิหารโดยมีท่านพระครูสังฆรักษ์บุญก้องกตะปุญโญครับท่านเป็นรองประธานมูลนิธิพระพิธรรมวัดราชาธิวาสวิหารและเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหทัยนเรศได้เมตตามาพูดคุยมาสนทนาธรรมมาบอกกล่าวมาประชาสัมพันธ์เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกทั่วหน้าที่รับชมรายการอยู่ในขณะนี้ทั้งในและต่างประเทศได้เข้าใจว่าพระพุทธศาสนาจะเจริญมั่นคงรุ่งเรืองไปสืบต่อไปได้นั้นต้องอาศัยพุทธบริษัทช่วยในการทั้งร่วมกันศึกษาในการปฏิบัติในการเผยแผ่ในการส่งเสริมทนุบำรุงปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาครับดังนั้นหากว่าท่านผู้ชมรับชมรายการอยู่ในขณะนี้ขอประชาสัมพันธ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันที่ 8 มิถุนายน 2568 เป็นวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับขอเชิญชวนพี่น้องพุทธบริษัททุกท่วนหน้าได้มาร่วมในงานสำคัญคืองานทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบกองทุน ในการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิพระอภิธรรมวัดราชาธิวาสวิหารและในการเจริญอายุวัฒนมงคลของท่านพระครูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั้งมวลมาร่วมกันเยอะๆมาร่วมกันมากๆเพราะว่าสถานที่โอ่โถงกว้างขวางที่จอดรถก็สะดวกสบายนะท่านพระครูนะ
ที่จอดรถเยอะ
ที่จอดรถเยอะมากๆสะดวกสบายมาสะดวกบวกกับความสบายคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรท่านพระครูบอกเบอร์โทรอีกหน่อยครับ
เบอร์โทร 089 235 8486 นะ 089 235 8486 เบอร์ไลน์ก็ 092 697 7766 092 697 7766
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมงคลชีวิตก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูสังฆรักษ์ บุญก้องกตะปุญโญ รองประธานมูลนิธิพระอภิธรรมวัดราชาธิวาสวิหารและผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหทัยนเรศที่ได้เมตตามาร่วมสนทนาในรายการและได้กล่าวถึงสิ่งที่เป็นแก่นเป็นสาระที่สำคัญในการส่งเสริมเจริญพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงสืบต่อไปครับขอขอบพระคุณท่านพระครูเป็นอย่างมากครับขอกราบนมัสการครับ
เจริญพรจ้ะ
วันนี้มงคลชีวิตหมดเวลาครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ